เมื่อพนักงานมีความหลากหลาย ย่อมมีความคาดหวังและความต้องการแตกต่างกันออกไป บางคนรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร จึงทำงานอย่างทุ่มเท บางคนเบื่อหน่ายหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน ขาดแรงจูงใจในการทำงาน ส่งผลให้ productivity ลดลง เราจะทำอย่างไร ให้พนักงานที่หลากหลาย มีภาพจำที่ดี มี passion ในการทำงาน และใช้ชีวิตอย่างมีพลัง มาฟังเทคนิคดีๆ ไอเดียดีๆ จากอดีตผู้บริหารองค์กรชั้นนำ และผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาบุคคล ที่จะมาแชร์วิธีการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับพนักงาน อันจะนำไปสู่ความผูกพัน และการเติบโตขององค์กรอย่างยั่งยืน โดยคุณครูพี่อ้อในรายการ People Passion Podcast
People Passion สวัสดีค่ะ มีคำกล่าวนะคะ ถ้าหากว่าใครก็ตามที่ได้ทำในสิ่งที่รัก แล้วก็รักในสิ่งที่ทำด้วยแล้วแล้วก็คนคนนั้นก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยค่ะ และก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆคำว่า passion เนี่ยเราแปลภาษาไทยว่าหมายถึงความรักความหลงไหล ความคลั่งไคล้ในการทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่น บางคนอาจจะมี passion กับการทำอาหาร มี passion กับการท่องเที่ยว passion กับการถ่ายรูป มี passion กับการทำประดิษฐ์ ดี ไอ วาย ต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นความเพลิดเพลินซึ่งไม่ได้จำกัดว่าเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงานเท่านั้น และนี่แหละค่ะ คือที่มาของ Podcast Channel นี้ที่ชื่อว่า People Passion ขออนุญาตแนะนำตัวเองเลยนะคะ อันนี้คือเสียงของครูพี่อ้อ พรรษมณฑ์ พัฒนกิจเรืองค่ะ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่หลงไหลค่ะ กับการทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คน เกี่ยวข้องกับบุคลากร เพราะประสบการณ์ในองค์กรนะคะ ที่ทำงานมาในสายของ HR กว่า ยี่สิบแปด ปีเนี่ย ก็คงจะหล่อหลอมให้เราหลงไหลในการทำงานด้านนี้นะคะ และปัจจุบันนี้ค่ะ ก็เป็นที่ปรึกษาเป็นวิทยากร อาจจะเรียกว่า เอ่อ เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของการพัฒนาบุคลากรในองค์กรนะคะ อ่า Channel ของ Podcast Channel นี้เนี่ย ก็ตั้งใจว่าน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราได้มีโอกาสนะ แบ่งปันประสบการณ์เทคนิคให้กับคนทำงานค่ะ ในการที่จะสร้าง passion หรือแรงบันดาลใจในการทำงานในการใช้ชีวิตให้กับตัวเอง และที่สำคัญก็อยากจะช่วยนะคะ คนที่ทำงานทางด้าน HR ได้เข้าใจในการบทบาทของ ของ ของ HR นะคะ ในการสร้าง passion ให้กับบุคลากร ในการดูแลพนักงานของตัวเอง ในการสร้างภาพจำ สร้างประสบการณ์ สร้างความผูกพันในองค์กร เพราะเราเชื่อว่า ทุกท่านก็คงจะทราบดีว่าถ้าหากคนทำงานทำด้วยความสุขนะคะ productivity มันก็จะตามมาความสำเร็จในชีวิตในการทำงาน ความผูกพัน ความจงรักภักดีก็จะตามมาด้วย และนั่นก็คงจะตอบโจทย์องค์กร หรือตอบโจทย์ของผู้บริหารเจ้าของกิจการ เอ็ม ดี ซี อี โอ นะคะ เอาละค่ะ ยังไงซะ เราจะยังมีโอกาสที่จะได้แบ่งปันพูดคุยกันอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ People Passion ค่ะ